เหตุผลสำคัญคือว่าตั้งแต่รัฐบาล ตั้งแต่มีรัฐประหารเนี่ยเขาไม่คบเรา ตรงๆเลยเขาไม่คบเรา ถ้าถือประเทศไทยอยู่ใน ICU คุณต้องเข้ามาปั๊มหัวใจ ผมใช้คำว่ายุทธศาสตร์ทวงคืนประชาธิปไตย อย่างสันติวิธี ถ้าท่านทักษิณมีความคิดดีๆส่งผ่านไปทางไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพูดผ่านในรายการทักษิณทอล์กดีๆเราก็รับฟังแล้วนำมาปรับใช้
พรรคเพื่อไทยพรรคการเมืองขนาดใหญ่หวังชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ตั้งรัฐบาลมาพร้อมแคมเปญคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนซึ่งการเลือกตั้งที่จะถึงนี้พรรคจะนำเสนอนโยบายอะไรเพื่อเอาชนะใจประชาชนวันนี้พบกับนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชประธานกรรมการด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยในรายการชี้ชะตาเลือกตั้ง66
ดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ
10 คน 10 เขตเพื่อที่จะให้เราไปต่อต้านรัฐประหาร
คนที่ได้รับผลกระทบจากภัยออนไลน์นั้น
ครบกำหนดตามวาระจะต้องเลือกตั้งภายใน 45 วัน
ในเรื่องของการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
เพื่อมารับใช้พี่น้องชาวห้วยขวาง
เราทั้งหมด 400 คน จะรับว่าจะดูแลคนทั้ง 70 ล้านไปพร้อมๆกัน
สวัสดีคุณหมอพรหมินทร์ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พรรคเพื่อไทยครับประกาศสโลแกนว่าคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนเนี่ย ก็อยากให้คุณหมอช่วยเล่าหน่อยครับว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอนะนโยบายต่อการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
นโยบายของเราเป้าหมายใหญ่ที่สุดก็คือการที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีพูดง่ายๆคือหารายได้แล้วเราดูในทุกกลุ่ม ดูตั้งแต่เกษตรกรเราจะเพิ่มรายได้ขึ้น3เท่าเรามีวิธีการที่ชัดเจนก็ต้องเปลี่ยนเรื่องของเกษตรดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัย ใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้อันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเพราะทำให้ประชาชนเนี่ย ดีขึ้นด้วยในพร้อมๆกันเพราะเกษตรกรมีตังในการจับจ่ายใช้สอยเข้ามาซื้อของเพิ่มขึ้นร้านค้าขายของได้เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันโรงงานก็ผลิตของได้เพิ่มขึ้นจ้างคนงานได้มากขึ้นมีกำไรแล้วแบ่งภาษีกลับมาดูแลเกษตรกรอีกทีนึง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดการหารายได้เนี่ยต้องกลับมาดูว่าความพื้นฐานเนี่ยที่สำคัญวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวขณะนี้เนี่ยคือการเรียกเงินเข้ามาจากต่างประเทศแล้วมันเข้ามาได้ง่ายได้เร็วเข้ามาอยู่แล้วเขาอยากมาอยู่แล้วแล้วกระจายรายได้ไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องเร่งผมใช้คำว่าขยายประตูรองรับเงินจากต่างประเทศเข้ามาและกระจายพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการด้านเครื่องบินสนามบินการบริการภาคพื้นดินล้วนแล้วแต่มีคอคอดในการจัดการทั้งสิ้นนะครับในการบริหารจัดการเรามีสนามบินที่ไปนานาชาติได้ถึง8แห่งแต่วันนี้เนี่ยเราออกกระจุกอยู่ไม่กี่แห่งเท่านั้นเองแต่ทำอย่างไรจึงจะขยายตรงนี้ การสร้าง กิจกรรมที่จะทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวความทะเยอทะยานความเข้าใจถึง การที่เราสามารถสร้าง กิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีได้นี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราทำเป็น เรื่องต่อมาคือเรื่องของภาคผลิตอย่างเรื่องภาคอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมล่ะครับขณะนี้เนี่ยการส่งออกถดถอยมาติดต่อกัน4 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลสำคัญคือว่าตั้งแต่รัฐบาล ตั้งแต่มีรัฐประหารเนี่ยเขาไม่คบเรา ตรงๆเลยเขาไม่คบเราไปคบก็ แตะกลัวๆเข้าใจไหมครับในขณะนี้ถ้าเราฟื้นขึ้นมาเป็นประชาธิปไตยแล้วเราเจรจาเป็นเหตุผลก็คือฝั่งของพรรคเพื่อไทยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ทำงานด้านเข้าใจด้านธุรกิจและเข้าใจโลกเข้าใจการเจรจาซึ่งพิสูจน์มาแล้วตั้งหลายทีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเปิดโอกาสนะครับสร้างโอกาสในการลงทุนเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการทำให้เกิดการลงทุนเราต้องทำให้รัฐสะอาดมีระบบที่ชัดเจนนะครับสิ่งเหล่านี้1เจรจาทำให้เขาเข้าใจให้หลักประกันนะครับอันที่2นี่ต้องทำระบบของตัวกฎหมายแล้วก็ตัวระบบราชการให้สะอาดซะก่อนทำอย่างไรเราจะใช้ระบบของการเรียก Digital Government Digital Government ของเรานี่นะครับหมายความว่าระบบทุกอย่างนี่โปร่งใสมันอยู่ในระบบหมด ทำไมเราถึงพูดเรื่องบล็อกเชนบล็อกเชนไม่ได้ใช้เฉพาะในโครงการ 10,000 เท่านั้นนะครับเราจะมาใช้กับเรื่องของระบบราชการ จุดใหญ่สำคัญของพรรค เพื่อไทย เราคิดว่ารัฐบาลคือส่วนหนึ่งหรือผู้ถือหุ้นของเอกชน เพราะอะไรครับเพราะว่าภาคเอกชนเนี่ย จะต้องจ่ายภาษี 20% จากกำไรผู้ที่ได้รับส่วนแบ่งของกำไรคือผู้ถือหุ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ถือหุ้นที่ดีคือทำให้เขาทำมาค้าขายดีขึ้นกลไกสำคัญของการสร้างเศรษฐกิจ ทัพหน้าของเราที่พาประชาชนไปเนี่ยก็คือภาคเอกชนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบเราจะแปรเปลี่ยนรัฐอุปสรรคให้เป็นรัฐสนับสนุน รัฐอุปสรรคเป็นรัฐบริการ นาทีอย่างนี้เนี่ยนะครับต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแรงผมจะขออนุญาตเล่าเรื่องของ เรื่อง Digital Wallet คือ โครงการที่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแรงถ้าถือประเทศไทยอยู่ใน ICU คุณต้องเข้ามาปั๊มหัวใจ นะครับก็คือจะต้องจัดสรรแล้วก็ให้ประชาชนได้ใช้แล้วกระจายไปทั่ว เราก็จะเติมเงินให้กับทุกคนที่มีบัตร ประชาชนอย่างเดียวเราก็ generate code นะครับนี่เป็นตัวหลักละส่วนในรายละเอียดเดี๋ยวว่ากันอีกทีทุกคนก็จะมีเงินเติมลงไปตามบัตรประชาชนแล้วคุณเป็นสิทธิในการใช้ นะครับไม่เกิน 10,000 บาท 10,000 บาททุกคน แล้ว 10,000 บาทนี้คุณมีสิทธิ์ใช้ใน 6 เดือน ใน 6 เดือนนี้แล้วเบื้อง ให้ใช้ในรัศมี 4 กิโลเหตุผลคือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นแล้วเป็นทั่วไปหมดเลยนึกออกไหมทั้งประเทศพรึบขึ้นมาเลยมันก็จะยกระดับขึ้นมานะครับเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเรามาได้255เสียงแต่ก็ถูก ตรงไปตรงมานะครับเขาใช้คำว่าถูกโกงผลนะเขาก็หาว่าพวกสสพวกนี้ยังไม่ได้รับการรับรองคนนี้นี่ต้องโดนใบเหลืองต่างๆจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยแล้วแย่งคนไปเติมสสเก้าอี้เสริมมา30ที่เพื่อที่จะให้โหวตให้เขา เที่ยวนี้ไม่ยอมเราก็ต้องยืนให้มั่นเสียก่อนให้คนอื่นมายอมรับแล้วก็ค่อยๆไปนะครับเป้าหมายของเราเราเป็นรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาประโยชน์สุขให้ประชาชนอย่างที่พูด เพราะฉะนั้นประชาชนจะได้อะไรประชาชนถ้าเลือกเราจะได้สิ่งที่เราพูดถึงก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบองค์รวม เมื่อได้เศรษฐกิจแบบองค์รวมคุณจะมีภาษีเพิ่มขึ้นค่อยมาดูเรื่องสวัสดิการเพิ่มขึ้นจากที่มีอยู่เราเตรียมไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง30 บาทที่เรายกระดับขึ้นเราเตรียมไว้แล้วเป็นด้านอื่นๆ กลไกที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเราจะเข้าไปส่องดูในแต่ละครัวเรือนเลย สำรวจครัวเรือนดูเรามีโครงการ1ครอบครัว1ศักยภาพซอฟต์พาวเวอร์ หมายความคุณไปสำรวจในครัวเรือนเลยแล้วเสร็จแล้วดูซิหาคนเก่งคนหนึ่งหาคนคนหนึ่งอย่างน้อย1คนใช่ไหมฮะก็มา รับการฝึกอบรมตั้งเป้าว่า20ล้านครัวเรือนนะครับประเทศไทยมี22ล้านครัวเรือน20ล้านงานใน4ปีแต่ละงานไม่ต่ำกว่า 200,000 เพราะฉะนั้นเราจะดูแลด้านเศรษฐกิจควบคู่ไปกับเรื่องของการดูแลด้านสวัสดิการถ้าเรามีเงินพอและจัดอย่างเหมาะสมแต่ประเด็นสำคัญ ประเทศเราเชื่อในทุนนิยมที่มีหัวใจหมายความว่าเราทำให้ประชาชนโต ประชาชนต้องมีประเทศต้องมีประชาธิปไตยประชาชนต้องมีเสรีภาพ
ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาลเนี่ยความตั้งใจแรกเลย 3-6 เดือนเนี่ยอยากให้คุณหมอชี้เลยว่าสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
เบื้องแรกเลยครับต้องเอา สิ่งที่มีอยู่ก็คือไปดูเรื่องงบประมาณ2ก็คือจัดเรื่องของงบประมาณแล้วมาจัดสรรใหม่นะครับในกรอบที่เป็นไปได้เราไม่ได้ไปทำอะไรวิวิสมาลาเราทำการบ้านมาก่อนแล้ว2ก็คือว่าไปจัดการให้ระบบข้าราชการเข้าใจเจตนา เปลี่ยน KPI ก็คือต้องรวมหัวกับทำยังไงรัฐคุณจะเปลี่ยนจากรัฐอุปสรรคเป็นรัฐสนับสนุนอันนี้เป็นต้นนะครับต้องทำความเข้าใจกับพวกข้าราชการแล้ว ด้วยวิธีการที่เล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าผมเข้าใจคนเดียวเป็นไปไม่ได้ต้องให้กลไกสำคัญคือภาครัฐซึ่งมีคนอยู่เนี่ยนับล้านเนี่ยให้เข้ามาช่วยเป็นกลไกและทำให้ประชาชนทั้งหมดร่วมกัน
จากในอดีตเนี่ย จะมีแนวคิดก็คือว่าเรื่องของทักษิณคิดเพื่อไทยทำวันนี้เปลี่ยนมาเป็นคิดใหญ่ทำเป็นเนี่ย วันนี้คุณทักษิณยังมีบทบาทกับเรื่องของนโยบายหรือว่าทิศทางประเทศหลังจากนี้ไหม
คือผมคิดว่าอะไรดีๆเนี่ยวิญญาณของเราคือพรรคคือการรวมคนเป็นองค์กรที่รวมคนที่มีเจตนาคล้ายๆมาในแนวเดียวกันวันนี้ใหญ่ๆคือหัวใจคือประชาชน เราต้องการสร้างรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสและมองในทุกมิติระดมความคิดเห็นอย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองของเราที่ติดกับประชาชนรู้ทั้งปัญหาและทางออกรู้ทั้งปัญหาและทางออกนะครับ ขณะเดียวกันนี้เราระดมจากนักวิชาการเราระดมความเห็นจากภาคธุรกิจแล้วคนที่มีศักยภาพนะครับเราก็เปิดหูรับฟัง นะครับคำตอบก็คือว่าถ้าท่านทักษิณมีความคิดดีๆส่งผ่านมาทางไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพูดผ่านในรายการทักษิณทอล์กดีๆเราก็รับฟังแล้วนำมาปรับใช้
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ย เรื่องของนโยบายเนี่ยเป็นที่แน่นอนว่ายอมรับว่าต้องจับต้องได้คนพูดถึง30 บาทรถยนต์คันแรกจำนำข้าวอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือว่าพอมารอบนี้อีก 10,000 บาทคนติดหูแล้วแต่จะมาพร้อมกับคำว่าประชานิยมอยากให้คุณหมอมองว่าคำว่าประชานิยมเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานไหมกับพรรคเพื่อไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย
คำว่าประชานิยมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ ถ้าประชาไม่นิยมเขาไม่เลือกคุณใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นความนิยมนี้มันเป็นความจำเป็นที่ต้องทำแต่วันนี้เนี่ย คือพอสู้ไม่ได้นะครับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับในอดีตพรรคฝ่ายค้านในอดีตก็เลยไปสร้างคำนี้ให้มันเหมือนเป็นคำที่ ไม่ดี กลายเป็นคำประชานิยมคือการแจกตังค์ผมถามว่าตะกี้ผมพูดกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมไม่ได้พูดถึงว่าไปแจกเบี้ยบ้ายรายทางไปแจกรายเดือนแจกเหมือนหยอดน้ำข้าวต้ม เม็ดเงินใหญ่กว่าเราตั้งเยอะนะครับแต่ประชาไม่นิยม ใช่ไหมครับเพราะว่าคุณทำไม่เป็นคุณไม่เข้าใจหัวใจ สิ่งที่มันปรากฏ มันไม่ใช่แค่การใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพแต่ทำให้ประชาชนรู้สึกมีศักดิ์ศรี
อยากให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายดีกว่าว่าวันนี้เนี่ย ทำไมประชาชนถึงต้องเลือกเพื่อไทยเพื่อมาจัดตั้งรัฐบาล
ยุทธศาสตร์นี้คือยุทธศาสตร์ทวงคืนประชาธิปไตย ให้กับประชาชน นะครับก้าวที่1จะต้องมีให้แลนสไลด์ให้ขึ้นไปเป็นรัฐบาล พรรคใหญ่ที่ไปยืนปักหลักขาให้แน่นเพื่อที่จะป้องกันการที่เป็นรัฐบาลของเสียงข้างน้อยที่สนับสนุนโดยสว250เสียง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องก้าวให้เลย250ไปยันไว้ก่อนนะครับจะไปได้ไกลที่สุดนะครับเท่าไหร่ก็ว่ากัน อันที่สองเรามีภาระที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องของประชาชน แต่เป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายที่3จะต้องแก้ให้ถาวรนั่นคือการแก้รัฐธรรมนูญผมว่าในช่วง3เดือนแรกต่างๆเราจะต้องมีการออก มติครม.ให้มีประชามติที่จะขอแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อที่จะขอให้รัฐธรรมนูญแบบสสรนะครับแล้วแก้ปัญหาแบบยาวนานกว่านี้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมและเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับผมคิดว่าวันนี้ ผมกำลังพูดถึงชัยชนะของประชาชนไม่ใช่ชัยชนะของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแต่ว่าบังเอิญพรรคเพื่อไทยเป็นเหมือนทัพใหญ่ทัพหลวงในการที่จะทะลวงเอาชนะทวงคืนประชาธิปไตยอย่างสันติวิธีเพราะฉะนั้นขอให้เชื่อว่าเราคิดใหญ่ทำเป็นแล้วเราเคยทำสำเร็จมาตลอดเลือกเพื่อไทย ทั้ง2บัตรนะครับบัตรปาร์ตี้ลิสต์เบอร์29บัตรของแต่ละพื้นที่ก็เลือกสสเพื่อไทยครับ2บัตร
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้เราสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ